ทิธนังลาภังโสทิภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
อุกาสะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญอาหารหวานข้าวที่พระคุณเจ้าฉันเหลือข้าพเจ้าจะขอไว้แจกจ่ายพุทธมามกะที่มาบำเพ็ญกุศลในวันนี้เพื่อเป็นการเบาใจแก่พวกข้าพเจ้าเมื่อรับประทานไปแล้วจะได้ไม่เกิดโทษมีเวรมีกรรมไปในภายภาคหน้าแม้สมณะทั้งหมดจะเมตตาเป็นทานให้แก่พวกข้าพเจ้าช่วยเปล่งวาจาสาธุด้วยเถิดเจ้าข้า
สาธุ
ครับเชิญแขกเหรื่อผู้มีเกียรติทุกท่านกราบพระพร้อมกันอีกครั้งเป็นเสร็จพิธีเจ้าค่ะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังละมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เตสังมังคลังยาจามิเข้าพระพุทธ